สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> อยู่เราสองคนกันต่อนะการแข่งขันของเราในวันนี้
ครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับไปรับชมกับรายชื่อของ map หรือแผนที่การแข่งขันกันเลยนะครับ Sandstorm ครับถูกเลือกมาโดยทางด้านของลำพูนนะฮะ
โอ้ยเป็น best map ของเขานะสำหรับ map แรกนี้ครับเลือกมาด้วยความมั่นใจตามมาด้วย map ที่มั่นใจอีกหนึ่ง map ครับของ
ครับ
Attack All Around Lady ครับที่มีชื่อว่าโพวินนะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนได้ดูทั้ง Sandstorm แล้วก็โพวินนะครับแต่ว่าถ้าทั้งคู่ครับ เรียกว่าจบก็ไม่ลงเนี่ย
ใช่ฮะ
นะฮะต้องไปต่อกันในแผนที่ตัดสินสุดท้ายแผนที่ที่3นะครับก็จะเป็น Safe House นั่นเองครับที่ออกมาในคู่นี้นะแอบมีเหนื่อยๆเหมือนกันนะเมื่อวานครับเอ้ย
อ้าว
โอ้โห
โบ๊ะบะไปทีดูครับแล้วยิงไล่มาคิดแคทหลบเฟดไปเหลือ24และดูฮะ double kill จาก Attack All Round หรือเม็ดคนเดียวแล้วเม็ดไปเก็บทางด้านของซาร่าได้เหลือเวทเหลือ1-2กับเด็กปั้นและมิโม
เฮ้ย มีโมปล่อยเดินมีโมปล่อยเดินแล้วยิงหลังฟรีๆแต่พลาดครับ
จุกุ
แล้วเอ้า
เฮ้ยโอ้โห
แกยืนแบบ
มุมมันเปิดโอ้เยอะๆอยู่ฮะ3คนแบบนี้ลิซึมขอสัก1หัวก่อนแล้วโดนแม่
เง้ม
และเรียบร้อยครับเด็กปั้นเก็บไป1เหนือวันออนวันครับผู้ทำให้เห็นล่าสุดด้วยแล้วโอ้โหเด็กปั้นได้ยินทิศทางของกระสุนมาแล้วปาดเข้ามาแบบนี้เด็กปั้นเหลือ18
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังเพื่อนโอ้โหแล้วเขาอ้อมมาจนแบบ
อ้าว
ถึงแล้วนะเมื่อกี้เพราะว่าเขายังรอมุมเดิมอยู่เลยนะเด็กปั้นนะ
แล้วปาด
เฮ้ย
headshot จากจินนี่เอาเรื่องทีเดียวแล้วหลบไม่ไหวตอนนี้มีโม่เก็บจินนี่ไปแล้วเป็นทีมเจครับมาเก็บทางด้านของมีโม่ไปได้แล้วคิดแคทไปเก็บเด็กปั้นจนได้เลยจุกกุคนเดียวครับ
วันออนวันอยู่สองคนนะเพื่อนยังไม่มาเอ้าแล้วพอยัดใกล้ครับแม่ไปโดนจุกูยิงยัดเข้าไปฮะ
เรียบ อึ๊บเรียบร้อยครับ TMJ ฮะเก็บสแปร์เพื่อนได้ครับ TMJ แล้วมาซะด้วยนะครับโอ
โอ้แล้วก็ดูอ้ย่างเดียวฮะดูแต่ตาฮะมืออย่าต้องครับ
เฮ้ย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 นี่ไงมีโม่โดดขึ้นใส่เลยครับโอ้โห
What the hell ทำไปเล่นไปแล้วยืนอยู่ในบอมกันหมดไม่ได้ตัดทันใดทันหนึ่งแล้วก็เดินลุกเข้ามาแล้วเด็กป้านยิงตัวนึงมีโม่หันสะบัดมาดูนี้ครับแบบเมท
เอ้า
headshot คือเด็กป้านไปแล้วก็เหลือ2-2เท่ากันแล้ว
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
โอ้แล้วอยู่ตำแหน่งข้างบนด้วยคือเปิดจุดมาก็คือ
แฮะ
อ้าว บันเทิงเริงไส้ครับโอ้เขามีระเบิดแล้วมี2ลูกด้วยคัดมาจากบ้านถ้าแบบนี้โอ้โหจินนี่ครับโอ้โหแล้วจินนี่เม็ดเดียวแจกไปมาแพนดี้ตรงนี้หน้าสะบัดแล้วก็ยิงลากตามมาแล้วจะมีทางด้านซ้ายลิซึมเพราะมีโม่เดินออกมาช้าแล้วก็เดินออกมา headshot ใส่แล้วจินนี่นี่หลังประตู เสียง ใกล้ๆครับโอ้โหแล้วจิน้นี่โดนยิงจังหวะแรกแล้วเจ็บหนักพอถอยกลับไปบีโม่แกลากต่อเอาไป2ครับแล้วตาล่ากลับมา
โอ
headshot ใส่จินนี่แล้วโจโก้ snap มาเช็คเห็นแล้วก็เข้าไปยิงหลังปีเอ้าแล้วปล่อยหลุดแล้วคิดแกน headshot ใส่ซาร่าแล้วเรียบร้อยคิดแกน headshot ใส่จูกุด้วย
Overtime ฮะ map เดิมครับ
โอ้แล้วจะมีตรงนี้แหละฮะระเบิดยัดสูงขึ้นไปด้านบนแล้วแบบนี้โดดลงมาแล้วเด็กป้าตรงนี้ก็มีโมซาร่าครับ2 คิวไปแล้วเม็ดเก็บคืนได้จากซาร่าแล้วเม็ดแล้วก็จุกกูเฮจอดใส่ดีเจแล้วเม็ดสะบัดกลับมาตัวสุดท้ายครับดู
เฮ้ย เหมือนภาคเดธแมทนะผมบอกเลย
ใช่
<laughs>
ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละแล้วเขาจะวางระเบิดเอาแล้วลิซึมยังไม่ได้เคลียร์ไม่ถูกเคลียร์ด้วยนะครับมันจะเดินตามหลังมาได้ลิซึมเดินหันข้างมาแล้วระเบิดเจนี่ไปทำงานแล้วซาร่าลิซึมจัดมีโม่ไปแบบนี้ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ bomb site A ครับยังไม่ต้องวางแล้วตัวเล่นกลับมาเท่ากัน 3-0 ของลำพูน อยู่อันใกล้นี้แล้วนะครับ
ใช่ครับวางบอมเรียกเข้ามาครับ แล้วเรียบร้อยจูกู้ไปเก็บจุดนี้ได้เอาเลยครับเหลือลิซึมคนเดียวฮะลิซึมบอกเอาอีกแล้วฉันอีกแล้วเหรอ
ซาร่าต้องรอครับ ถ้านิ่งๆหน่อยก็นี่ไง
อ้าว
นิ่งๆครับแชมป์ของเขาหรือเปล่าฮะตอนนี้ตัวเล่นได้เปรียบสุดๆแล้วก็โดดยัดหน้าไปครับแหมแพนดี้ เอาคืนมาก่อนตัวแรกแล้วเขาบอมมาแล้วซาร่าช่วยกันอยู่ประสานงานแล้วจีนี่เก็บได้ตัวหนึ่งเหลือ2-3ก็เลื่อนเหลือน้อยก็แบบแพนดี้จุกูเต็มเนี่ยเอาอีกแล้วมุมหากิน
มุมหากินของจูแล้วโดดเข้ามาในบอมแล้วดูฮะ TMJ เก็บไปสุดท้ายอยู่นี่มุมเดิมเรียบร้อยครับ
โอ้โหนี่คือโฉมหน้า
แชมเปี้ยน
สีหน้าโฉมหน้าของชัยชนะครับผม